ความเป็นครูก็ยังอยู่ในจิตวิญญาณค่ะ แต่ความเป็นทหารมันอยู่ในสายเลือดค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กองพันทหารสารวัตรสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทหารหญิงท่านหนึ่งที่ทำงานอยู่กองพันทหารสารวัตรแห่งนี้นะครับ หรือเรียกว่าสหหญิงนั่นเองครับ ตามไปทำความรู้จักกันครับ สวัสดีครับผู้หมวดครับ
สวัสดีค่ะ
อยากมาทำความรู้จักกับผู้หมวดครับ ผู้หมวดทำหน้าที่อะไรในกองทัพไทยครับ
ค่ะ เป็นสหสหก็คือสารวัตรทหารค่ะ สารวัตรทหารก็จะมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ตั้ง แล้วก็รักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
ครับ
อำนวยความสะดวกด้านการจราจรค่ะแล้วก็ภารกิจอื่นๆ
ครับ
ร่วมตรวจวินัย
อืม
ร่วมตรวจบ้านพักสวัสดิการค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของหมวดเองก็จะทำหน้าที่ประสานงาน อำนวยการกำกับดูแลรับผิดรับชอบภารกิจตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายค่ะ
ครับ ผู้หมวดรับราชการทหารมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็3 กับ 4 ปีแล้วค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้ผู้หมวดทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นครูค่ะ เป็นอาสาสมัครทหารพราน วิทยากร แล้วก็เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารด้วยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นครูทั้งสองท่านเลย ตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าเรียนครูดีกว่า อยากจะเป็นครู แต่เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นด้วยใจแล้วก็ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดนะคะ พอเราได้ร่วมงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เป็นหน่วยงานทหารบ้าง หน่วยงาน อื่นที่ไม่ใช่ทหารเหมือนกันนะคะ เราก็รู้ได้ว่าตัวเราเนี่ยรักแล้วก็ชอบอะไร อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็ความเป็นครูก็ยังอยู่ในจิตวิญญาณค่ะ แต่ความเป็นทหารมันอยู่ในสายเลือดค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเป็นทหารค่ะ
ครับ และความภาคภูมิใจในการเป็นทหารของหมวดบีคืออะไรครับ
ฝึกความอดทน ฝึกความมีระเบียบวินัย ฝึกความเข้มแข็ง มีความสมดุลทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นทหารก็ต้องเป็นผู้ที่เสียสละเพื่อส่วนรวม การที่ได้ทำประโยชน์หรือทำให้คนอื่นมีความสุข มันก็คือความสุขของเราค่ะ มันเลยเกิดเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพค่ะ
ครับผมอยากให้ผู้หมวดเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นทหารหญิง และกำลังเดินตามความฝันอยู่ตอนนี้ครับ
สำหรับน้องๆที่กำลังเดินตามความฝันนะคะ อยากจะเป็นทหารหรือว่าสหหญิงนะคะ พี่เชื่อว่าโอกาสเป็นของคนที่พร้อม ไม่ละทิ้งความพยายามและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วเจอกันค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของกองทัพไทยนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจในการเดินตามความฝัน และมุ่งมั่นในการทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงครับ